สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เย็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ บ่าวเฒ่าพึ่งกลับเข้ามาท่านผู้ชมนะครับกับแม่หมู นะครับออกไปถ่ายคลิปตั้งแต่เช้า กินยังไงแม่หมูขึ้น
แม่งขี้เตาค่ะ
พากันท่านผู้ชม
นี่
แวะตลาดนะครับมื้อนี้แวะ
ได้แม่งขี้เตามาฝาก
แวะตลาดอ่าหนองหลวงท่านผู้ชมตำบลหนองหลวงนะครับก็ได้ มื้อนี้เห็นได้แม่หมูแล้วกินยุ่มยำยุ่มยำ
แมงตับเตา
แมงตัดเอาลงในแม่หมู
ซื้อมาฝากแม่เพิ่นว่าเพิ่นอยาก
อ๋อ ซื้อมาฝากหน้า
แม่น
เออได้ยังอ๋อ
ได้
ป้าดแม่หมูได้ยังมันลุก มาคักเถอะล่ะ
ได้ หลายอย่างมื้อนี้แม่ก็ว่าอยากกินเนื้อย่างว่าซั่น
เนื้อย่างนะท่านผู้ชมนี่แม่หมูได้เนื้อย่าง
จ้า เนื้อย่าง แล้วก็นี่ดอกกระเจียว
อันนี้ไปฝากก็ได้ดอกกระเจียวนะ
ฝากก็
กระเจียวกระเจียวโคกบ่
แม่นกระเจียวโคกคนว่าเพิ่นไปเก็บจากทั้งผู้ว่าซั่น
ปาด กระเจียวโคกออกแล้ว
ขาใหญ่ๆพุ่นน่ะ
กระเจียวพี่น้องออกแล้วบ้านเฮา
ค่ะ พอดี
อันนี้แม่หมูได้เนื้อย่าง
จ้า
มาฝากแม่
แมนค่ะ
จากโลเลยนี่แม่หมูเนี่ย
สามโล
สามโลท่านผู้ชม
สามโล
เอามานี่ครับแวะตลาดพุ่น ได้บักโม่มานะครับเหมาบักโม่คนมาท่านผู้ชมแตงโม่ ก็ได้หมูมาท่านผู้ชมนี่ อันนี้ได้หมูสองโล
จะคักบ่คักท่านผู้ชมคุณน่ะ
อ่า
พระเจ้าจนแถม
<laughs> อันนี้ ไม่ค่าแถม
โม่ใหญ่
อืม ได้บ้าวเทาได้ได้หมู มาผัดกะเพรา นี่พี่น้อง บ้าวเทาผัดกะเพราสำนีอันนี้ไม่พี่สาวนะครับไม่เพิ่นเฮ็ดแดดเดียวแล้วก็เพิ่นเอาไว้กิน นะครับใบเฮ็ดผัดใบเฮ็ดออม นะครับก็ได้พริกมานะครับได้พริก ได้พริกได้กะเพรามาเอา
เอา
จะยกไปแล้ววะแม่หมู
จะไปแล้วค่ะจะกลับบ้านแม่ถ่ายกินอยู่
คือว่ามันยกอีกรอบ
เอาพอดีให้บ้าวเรายกไปรถ
เดี๋ยวบางโม่เดี๋ยวยกไปให้จังมาเอา
ค่ะคุณนะ
อืม
คุณมานี่จนกองเลยมานี่ จนห้ากอง
<laughs> เอา เดี๋ยวเอาเถายกไปให้พี่สาวกันท่านผู้ชมเอาบักโม่ไปเพิ่นนำ นี่ อ่าโม่ฝากเพิ่นนำ เอาเปิดสองเถาอยู่ว่าสองเถา เอาเปิดประตูให้แน่ เสร็จละ สองเถายายอ้วนกับยายจอย จะเป็นยายอ้วนสองยายแล้ว อ่า เบิ่งแม่หมูท่านผู้ชม หิวมาลุ่มพุ่มพัว ป้าย <laughs> เออแดดบ้างมั้งเนี่ย
แดดแดดช่วงบ่าย
แดดช่วงบ่ายป่ะเออ
บ่แดดไหน
สองย่ายอยู่ในหลายอยู่ขั้วคือเก่า อืมนี่ ได้ อันนี้เนื้อมาฝากให้เฮ็ดแดดเดียวเด้อ อันนึงอันนึงเอาไว้ เอาไว้พัด ไว้พัดไว้ออมอ่า อีกอีกโลอันนี้ซื้อไม่สองโลซื้อเนื้อ อันนี้ของเบาเถาซื้อไม่แค่ ของเบาเถาเป็นเนื้อให้เพิ่นบดให้ นะเบาเถาจะไปผัดกะเพราคั่วบานเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็กะเพราเดี๋ยวแบ่งให้อ่ะกะเพรา นะครับใบกะเพรา อ่า แวะตลาดเดี๋ยวโง่มาให้น้ำ เออ เออนี่แหละได้หมูมาท่านผู้ชมมื้อนี่อืมอันนี้มาให้เพิ่นเฮ็ดไอ้พี่สาวเพิ่นอยู่ให้เพิ่นเฮ็ดแดดเดียวไว้ ไว้กินเพิ่นนั่นแหละยามมื้อเช้าไว้ปิ้งไว้ทอดเออ อีกโลนึงเอาไว้ห้าอยากผัดกะเพราห้าอยากแกงออมท่านผู้ชม นี่มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้ อ่าได้เป็นหมูสับมาอันนี้บ่าวเฒ่าซื้อมาแค่พี่น้องร้อยเดียวอันนี้ จะผัดกะเพราคั่วบานเจลอตเตอรี่นี่ใบกะเพราก็ได้มานำกับพริก อ่าเอานะครับจังไปพ้อกันอยู่บ้านขั้วบานเจลอตเตอรี่พี่น้องขั้วบลงโปงเปง มื้อนี้บ่าวเฒ่าหุงข้าวท่านผู้ชมนะครับ ได้หมูมานะครับผมให้ข้าเจ้าบดบดมาให้พี่น้อง นะครับไม่ให้เจเพิ่นผัดกะเพรา นะครับเอานะครับมืดแล้วท่านผู้ชม พาไปคั่วบานเจลอตเตอรี่นะครับผมคั่วมาลงโปงเปง มืดแล้วท่านผู้ชมมืดแล้วนะครับ โอ้ท้องฟ้าบ้านเฮาไหมนะครับ ท้องฟ้าย่ามมืดย่ามค่ำท่านผู้ชมนะครับ เขายังท่านได้สุก <laughs> อ่ะนะครับไปพ้อกันอยู่ขั้วบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับ หมูบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม <laughs> จะพาไปรับชมครับนะครับคืนนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะลงปู่หนองบัวแดงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่าปู่หนองบัวแดงบนเป็นบนล่างเป็นล่าง นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่าครับชุดบนสามสองมาล่าง นะครับงวดนี้ก็ปู่เลยว่าเอาลงให้ เอฟ ซี ในบ่าวเฒ่า นะครับแล้วก็คนด่านขุนทดนะครับ ชุดสามตัวตรงๆนะครับเป็นชุดลับท่านผู้ชม มาแล้วเต้าหู้เต้าหู้ ไปไปไปบ้านไป ได้ยินเสียงมามาโลดไปไปไปบ้านไปบ้านไปบ้าน ได้ยินเสียงบ่าวเฒ่ามาโลดท่านผู้ชม อ่านะครับคนด่านขุนทดพี่น้องครับชุดสามตัวตรงนะเพิ่นว่าเป็นชุดลับ นะครับสองชุดพี่น้อง นะครับเอานะครับงวดนี้เพิ่นให้มางวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับจังไปเบิ่งไปชมนำกัน อ่ะตะวินไปไหนแล้ว
จัดของ
ตาวินจัดของ อ้าว ไม่ไปช่วยตะวินล่ะไอ้กล้วย กล้วย
ไว้รับรับลูกค้า
กล้วยไม่ไปช่วยตะวินน่ะเฮ้ยธรรมชม <laughs> เอาแม่หมู <laughs> คือบอกบอกโม่ไปแล้วแม่หมู
เดี๋ยวเนี่ย
อ่ะนี่ธรรมชมแม่หมูเราหิวมาล่วงพ่วงพ่อพูดนะ นะครับแหมดาราเฮาเต้าหู้ โอ้คือใส่หมวกเนาะเจมาเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชมพูดนะบ่ให้เจริญได้ยังไงเบิ่งแม่หมูนะ อ่าพ่อย่ำใดก็ยุบยับยุบยับเออเพิ่นกินเพิ่นกินแซ่บแซ่บพี่น้องแม่หมูเออ
ว่าแต่แม่หมู
ผู้ใดกินได้ก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะกินแซ่บเออ
คนกำลังจะพี่เนาะ
เรา
ว่าแต่แม่หมู
เอออย่าว่าเราสอบเราว่าแม่หมูหามว่าเราสอบ
ถ้าว่าสอบนี่ตกใจ
กันว่าแม่หมูสอบนี่เราเครียดเลยพี่น้อง
อย่าว่าสอบ
เออ ลุงกับหลานได้อพี่น้องได้ออันนี้หลานบ่าวเฒ่าแม่หมูเออ แม่หมูเป็นหลานอืม โต
สิพัดตะเภาด้วย
ไปแม่ไปซอยตะวินจัดของไปแม่ <laughs> มันทางได้กินเนื้อมันบ่ไปแล้วเนี่ย
มันไม่ได้กินทอดเนื้อเจนเลย
อ่า สวัสดีครับเจลอตเตอรี่
มื้อนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเอาเจมะ
เจ้เพิ่นทอดเนื้อโลหนึ่ง
เออ ทอดเนื้อโลนึงมาเจ
จ้ะ
เจได้หนึ่งเขาอยู่ป่ะ
หนึ่งนิดนิด
หนึ่ง
อ่าหนึ่งเบ้า
เมาแมนเจได้มาแล้วบ้าเผาเลยว่าเนี่ยเจก็ได้เบาๆ
เออแม่นเออ ลืมลืมบอกเจไว้ท่านผู้ชมเบ้าเถาก็ได้
แต่พอเป็นอย่างอุ่นนิดนิดมาแล้ว
อ่านะเจนะเอ้า
กินได้คือเรา
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บแซ่บ
มื้อนี้คือ คือดูเท่ดูย้อนยุคดูอ่าธรรมะทแม่งเทเจมื้อนี้ไหมดูเอ้า
บ่ได้
ใส่จังสีเจน่ารักดิ เอฟ ซี มีแต่ชมมาเจน่ารักไหมเจ
สีว่าโอ๊ยจะเป็นหนารักหนาเล็กเลย
เออนั่นนั่นคำว่าน่ารักในเจแล้วจะ
ตายเลย
จะแดนรถ
อัน
เออ
เอาเดี๋ยวสีว่าทุกฟังมันนี่สั่งหมวกมาใหม่ก็เลย
อย่าแดนเจอย่า อ๋อ
ใส่ให้แม่หมูเบิง
เออเออเอาเจ
แม่หมูเลยว่าเขาได้สีหวานแท้เอาสั่น
คักคักเจหมวกเขาท่านี่โอ้พี่น้องเมืองชุดแล้ว เออ
คุณน่ะ
คือเป็นคือคือเป็นเจคือเป็นเจคือเป็นสันๆนั่นสิเจ
อันลินลินเว้ย อ้าว มันสอบลง
มันส บอพี่น้องเอาเจคือเป็นสันๆพี่น้อง
มึงรู้ละเบ้าเท่าเกือบกับคู่บักใหญ่นึงอ้าวเต้าหัว
เออ ให้มันอยู่ในลาเจมันอยู่นับนี่ท่านผู้ชมมันบ่ไปใส่
จนว่า ไปขี่กันย่าง
เออแล้วก็ อ่าดารา
คุณน่ะ
อันเดี๋ยวออกกล้องพี่น้อง
ก็เลยล่องสีนี่ให้แม่หมูเบิงแม่หมูว่าน่ารักดีว่าจ้านบ่น่ารักก็ว่าน่ารักรถออกกันดอก
อ่า เขาเขาท่าเจเขาท่า
จักคักบ่คักแล้วไปก็บ่
ไปท่านได้ออก
ออก
<laughs> ใส่ไปรถเจใส่ไปรถใส่ไป
อันซื้อเพิ่งเพิ่ง
บ่ได้
เมนูยังไงเจมือแรกเนี่ย
เอาเจ๊ทอดเนื้อเนี่ยเนื้อเด็ดเดี่ยวบ้าเท่า
ป๊าดพี่น้อง
อันปกติว่าที่บอกบ้าเท่าเลยล่ะ
อ่า อ่าบ้าวเฒ่ากับหุงข้าวเต็มหม้อบักไงเจ
บ่จะกินตัวผู้ละเจ๊ก็จะกิน
เจ้
อ่า
ฮะ
แม่หมูเว้าสู่เพิ่นฟังแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวเจ้า
เออเจ๊ก็ไปน้ำได้เบิด
จ้า
เออ
แต่ว่าเจ๊จะสิพัดกะเพรา
เอา เจจะพัดกะเพรา
แม่น
อ่าท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับผมปู่หนองบัวแดงนะครับชุดบนเป็นบนชุดล่างเป็นล่าง นะครับแล้วก็ชุดสามตัวคนด่านขุนทดนะครับเพิ่นมาเป็นชุดลับนะครับเพิ่นส่งให้เบ้าเทางวดนี้ถือว่างวดแรกนะครับชุดลับสามตัวตรงๆ นะครับกับบรับดอกเพิ่นมานะครับเป็นชุดที่เพิ่น ส่งให้เบ้าเทาเพิ่นว่าอ่าเป็นชุดสามตัว นะครับ อ่างวดที่บ้านมาปู่หนองบัวแดงนะครับชุด ชุดบนเพิ่นสามสองให้บนมาล่าง นะครับเตางวดนี้เพิ่นเรียกว่าเบาเถาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งในเด้อเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายนี่ละ นะครับโค้งสุดท้าย อ่าเอา
เอ้ยมาดก็ใส่พร้อม
จัง จังมาเบิ่งอ่าเจจะฮ้อนแล้วบ่
ยัง
เอามาเบิ่งน้ำกันก่อนท่านผู้ชมจังมาเบิ่งเจผัดกะเพรานะครับผมอ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจออันนี้ยังไงเจเนี่ย เจแล้วเฮ็ดยังไงอ๋อพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
อ่าท่านผู้ชมปู่หนองบัวแดงนะครับผม อ่างวดที่ผ่านมาเพิ่นปูเพิ่นทรงไม่เบาเถาพี่น้องเบาเถาบ่ได้ลงให้นะครับสามสองให้บนมาล่างนะครับเตาของปูงวดนี้เพิ่นว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง นะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเด่นบนนะครับเป็นเลขติดบนเด้อเพิ่นว่านะครับ เลขติดบนเลขเด่นบนหนึ่ง สอง สี่นะครับเด่นสองตัวก็คือหนึ่งกับสองนะครับจับคู่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สาม สี่ สองสี่ นะครับเพราะว่าชุดหกคู่นี่จะติดหนึ่งสองสี่พี่น้องถ้าสามตัวปูว่าเอาหางเดียวสี่หนึ่งสอง นะครับชุดเน้นบน หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองศูนย์สองสองสี่เน้นสามคู่ อันนี้ชุดบนครับชุดล่างเด่นล่างอันนี้เป็นเลขติดล่างพี่น้อง นะครับเลขติดล่างนะครับเป็นว่า ก็เลขเด่นล่างนะครับเลขมาล่าง นะครับเก้าแปดศูนย์เด่นที่เก้ากับแปดนะครับ เก้าเจ็ดนะครับแปดสองศูนย์สามเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับหกคู่นี่จะติดแปดเก้าศูนย์เห็นมาทำชมนะครับให้เป็นเลขติดบนติดล่างได้พี่น้องได้ผู้ใดมีเลขเด่นนะครับจับไปใส่ได้เอาเด่นไปชนเด่นเลย นะครับเอาเลขปูนี่ไปติดเลย นะครับ ชุดล่างเด่นที่เก้าเจ็ดแปดสองเก้าหนึ่งนะครับชุดล่างเด่นสามคู่ชุดบนเด่นสามคู่แล้วก็ท่านผู้ชม คนด่านขุนทดพี่น้อง นะครับชุดสองอ่าชุดสามตัวตรงๆนะครับเป็นชุดลับเป็นว่า กับบ่รับดอกพี่น้องกับส่งมากับลงให้ เอฟ ซี นะครับถือว่าเป็นงวดแรกจะเบิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับอ่าสองชุดตรงๆ นะครับสามเก้าห้ากับสามเก้าศูนย์นี่ครับคนด่านขุนทด อ่าชุดนี้เพิ่นว่า มีที่มานะครับผมอ่า แต่ว่าเพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่าลงโลดเพิ่นว่าส่งมาให้ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งงวดที่ผ่านมานะครับผมชุดหลักสิบบนหลักหน่วยบนของคนด่านขุนทดถือว่าแม่น นะครับหกสามตรงๆหลักสิบหกหลักหน่วยสามลงให้ เอฟ ซี แล้วต่องวด นะครับอ่าชุดบนลงให้ เอฟ ซี แล้วนะครับผมคนด่านขุนทด อ่างวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นชุดสามตัวนะครับสองชุดตรงๆ สามเก้าห้ากับสามเก้าศูนย์แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อปู่หนองบัวแดงอันนี้ชุดบนชุดล่าง นะครับ ปูว่าลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ นะครับหาเพิ่นท่านได้เห็นงวดนี้หาเพิ่นเห็นแล้วห้างวดหน้าเพิ่นอยากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องนะงวดนี้ทามักท่านผู้ชม ชุดบนเน้นหนึ่งสองศูนย์สอง สองสี่นะครับเน้นสามคูหนึ่งสองศูนย์สอง สองสี่ชุดล่างเก้าเจ็ดแปดสองเก้าหนึ่ง นะครับกับตัวไว้ด้านในได้พี่น้องเด้อนะครับหรือผู้ใดมักตรงๆสามตัวปูวาสี่หนึ่งสองแคปหน้าจอนะครับผมอ่า คุณเก๋เราลงมือแล้ว ผัดตรวจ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 กินหอมหอดพี่แล้ว อ่า โอ้โห เออ นั่งเฝ้านอนเฝ้านะครับ
ไฟเฮาบ่แห้ง
เพิ่นอยากเข้ากล่องน้ำว่าเป็นหยังเจ สูตรผัดกะเพราเจอืม
ผัดผัดเน้นเนื้อนะคะ
อ่า ใส่เหมือนระเบิดเจเนี่ย
ปาดหมูโลนึงบ่เจ้น่ะ
ไปเบิดเลย บ่เดี๋ยวเครื่องโล
ปาดว่าเป็นหมูโลนึง
หมูหมูเกือบโล
เกือบโลบ่
ฮะ
เกือบโล
ปาด
เจ๊เข้าใจว่าเครื่องโล
<laughs>
อันบ่าวเฒ่าคือมาซื้อมาจากสองโลนี่พอดี
เออ
บ่บาป
เลย เอากระติบผู้ละเครื่องโลเนาะ
พัดเจพัดอ่าเป็นยาแห่งไรได้เจเด้อ
เพิ่นยันมันเบิด ค่ะบ่อันนี้อันนี้ก้อนนั้นใส่เครื่องหยัง
อ่า อ่าท่านได้ใส่เครื่องท่านผู้ชม ผัดกะเพรา นะครับบ้าวเทาอ่า หนึ่งไอหุงข้าวแล้วพี่น้องเออ โอ้กะเพราอะไรปะเจอันนี้กะเพรากับกะเพรา
ขาว
กะเพราซื้อมาจากตลาดเลยพี่น้องนะครับ
ขาวขาว
อืม
มันแสบตัวปลาเผา
มันหอมเนาะ
อ้าวมดน้ำก็ได้เห็นบ่นั่น
อ่า อ่า
เป็นธรรมดาบ่
เอา ว่าพี่เจ้อย่าถามมึงได้ลอตเตอรี่เหลือหลายบ่
บ่ค่ะ
อ่า
เหลือสี่สิบกว่าใบ
โอ้
ป้าเจ๊คือเก่งแต่ว่า
เออ เออ
เอาไปเฝ้างานเพิ่นดิ
อืม
เออ
มื้อนี้บุญพระเวท
บุญบุญไหนวะเจ้พอเวทบ่คนหลายบ่
พระเวท
หลาย
ตีคนหลายบ่
หลาย
หลายบ่
เพราะว่าสิมีหนังตะลุงอหย่างประมาณนี้ละมื้ออื่นนี่
อ๋อ
บุญสี่วันสี่คืน
มันมันนี่มีหยังมันนี่หยังบ่
วันนี้เพิ่น
บุญบ้านยายน้อยพี่น้อง
ที่จริงเพิ่นจะซอยดาว
บุญบ้านยายน้อย
สอยดาวสอยดาวแล้ว
แต่เพิ่นบ่ซอยเพิ่นเมื่อยเจ้าหน้าที่เพิ่นเมื่อย
อ่า อ่า
มื้ออื่นเริ่มลุยๆเลยค่ะตะเช้าเลย
อ่าท่านผู้ชม
ค่ะ
กราบขอบบุญขอบคุณนะครับปู่หนองบัวแดงนะครับผมขอบคุณคนด่านขุนทดด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับขอบคุณเจลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องให้โชคให้มานเฮงๆ
ค่ะโศกๆมัน